อ่านอนอีกนอนอีกนอนอีกนิกกี้นอนอีก
เจออะไร
นอนอีกนอนอีก นอนลงนอนลงนอนลง
ฉลาดนะนิกกี้นะ อ้าว มาดูว่าแอดมินจะจับกี่นาทีอ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยงานใหญ่เลย
เบิดคำสีเว้า
เอาดู
นั่นมันของบัวทองกับบักบิ๊กบักเลยนะ
เราไม่ช่วยนะเนี่ยเอาดิ
แล้ว นิกกี้มาเมบมาเมบมันปากควายนะคะ
งานใหญ่ของแอดมิน
ไม่ไม่ไม่
อย่ามาโดนไฟนะ
อ่านอนลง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  นอนลง
มันร้อนเลย
ว้าย
จับนะแม่
โอ้ย
นิกกี้หลุดนะคะ
ไวเกินคาด มันรู้แล้วไงว่ามันต้องได้อาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
สอดเข้าไปก่อน
เออเอา เอาชอบเข้าไป
ไม่อาบน้ำให้กูใช่ไหมกูลงเน็ตที่ทมเลยค่ะ อันได้อาบแน่ค่ะ รอบนี้
ถ้าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีสองบ่อนี้ไม่ไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย
อันนี้ปากน้องควายของที่นี่นะคะปากควายของบิ๊กบัสกับเออ
โอ้โห
แม่บัวทองแล้วก็สายลม
เรียบร้อย
ไป
โอ้โหไวเกินคาด
อย่านะอย่าสะบัดนะ
ไม่เหลือ
ไปแล้วค่ะ วิ่งไล่กันนู่น
ว้าที่ตกเนี่ยที่เดไปกันเถอะ ไปเลย ไปฉีดยาไปฉีดน้ำ
ใหญ่งานใหญ่
ยา นี่เรายุ่งเฮินน้ำแล้ว
อุ้ยดีมืดไม่น่าจับเลยเมื่อกี้
อยากอาบน้ำเนาะ อยากอาบน้ำ
เอ้ยทำเป็นซ่านะเดี๋ยวเขาไปกัดคอนั่นน่ะ
เดี๋ยวความหลายคนรู้ความ อันนั้น
โอ้ ไม่น่าไปจับเลยนะ ไวเลยฮะ
โอ้วันน่าจับเลยวะยังไม่ครบแปดนาทีอยู่
ไม่น่าจับเลยเมื่อกี้
มันอยากอาบน้ำมันบอก ถ้าไม่เปื้อนกูไม่อาบน้ำให้ใช่ไหม
เข้าข้างในลูกเข้าข้างใน
ใครทำหลุดจะบอกนะช่างตั้ม บอกช่างตั้มบอกทำหลุดอ่ะ
เฮ้ยรถเขารถเขา ฮะ เปลี่ยนกุเปลี่ยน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 กุญแจเปลี่ยนกุญแจ
รุ่นเดียวกันมั้ง
โอ้เก็บกุญแจ
โอ้ทุกคันเลย
เก็บกุญแจหมดแล้วคราวนี้ รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง เอาล้นล้น อันนี้เราอ่าไม่ได้ แอบลักขโมยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะผมอ่าเพื่อความปลอดภัยนะ เพื่อความปลอดภัย
โอ้ มาถอดจะขั้นเลย
ฮะ เพื่อความปลอดภัยของอ่าพี่น้องเรานะครับผม
แข็งแรงวะล่ะ
เอาลองสลับเสียบเข้าไปดู เอาคันไหนเป็นคันไหนไม่รู้แล้วเนี่ยคราวนี้ เออเรียบร้อยนั่นล่ะ
ไม่เสียบกันได้ปะ
เสียบได้จะเปิดไม่ได้
เสียบได้จะบิดไม่ได้นะ
อ่ะเออนั่นละนั่นละนั่นละเอาไปสลับไป สลับไป
มีงงงานนี้มีงง
นั่นน่ะ
เอ้ารถข่อยคือเปิดบ่ได้ <laughs> เอานะโดนบ่าวมืดอำแล้วนะครับ กกอกทีมกกอกโดนอำ เอามาเฉลยในคลิปนี้นะ รอดูนะ reaction นะ
เดี๋ยวคอยคอยติดตามตอนต่อไป
เอา
อ่ารถใครเนี่ยพี่น้องมาเนี่ย
จอดดีๆได้รักได้กุญแจนะ
อ๋อมีรถมาจอดหน้าบ้านลุงช่างนะ เราก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะ
ให้มันหน่อย ด่วน
<laughs>
ด่วนล่าสุด
เดี๋ยว เอฟ ซี คอยดูต่อไปนะว่า จะมีใครเป็นคนแรก
อ่า
ที่โดนกับดัก
บิดไปบิดมางอหัก
เอออย่าพาไปอย่าพาไปสิพาไป อ่าโอ้รถมาจอดหน้าบ้าน วีออสนะ
เราจะดูว่ารถคันนี้ มันเสียบกับกุญแจรถเราได้ไหม น่าจะเสียบได้
รุ่นเดียวกันเหรอ
เอ้าเนี่ยจอดเราก็ไป ไม่ถามไม่อะไรเลยนะครับผม
เวลามา เวลาลุงมาออกขอนแก่น
มาจากขอนแก่นอย่างนั้นแหละ
ใช่ขอนแก่นอ้าวขี่ไปเรื่องของเขา ถ่ายเป็นหลักฐานไว้นะครับเนี่ย แปลกๆสี่ทีมงานเดียวกันกับกับว่ารู้กระจอดสงสัยเขาถ่ายคลิปในรถด้วยนี่
อืมฟ้าเลย รถรถปริศนาครับเฮ็ดเรื่องรถก็มีแต่รถนะมื้อนี้เนาะ
ได้คอนเทนต์เลยเอา
ใครจะใครจะเป็นเหยื่อรายแรก
ผมนั่งอยู่หน้าบ้านนะเขาก็มาจอดประมาณสักนาทีหนึ่งเมื่อกี้แล้วเขาก็ขี่ไปนะฮะ
ใครจะเป็นเหยื่อรายแรก
ไม่รู้ว่ามาอะไรนะ
ไปแว
ไฟเลี้ยวจอดนะแต่ไม่จอดนะ
ว นั่น ไปเลี้ยวจอดแล้ว
โน่นคุณนะเลยไปจอดคุณนะ
เอฟ ซี คอยรอฟังเสียงนะครับ ว่าใครจะเป็นเหยื่อรายแรกเดี๋ยวจะออกมาถ่ายอีก เอ็มเอ็มเอ็ม คนติดกลับแล้ว
เจ้าประแดงนะบอก
บิ๊กแล้วเว้ยเว้ย หืม หืม เอ้า กุญแจมันไปไหนวะหากุญแจได้บ้าน
ปาน
หืมกุญแจไปเฮาไป ไม่ติดจำพวกกุญแจรถเพิ่นบ่ได้นะ
เจ้าถือเขาแกล้งแล้ว
อืมไป บ่รู้เลยผมก็บ่รู้คือกัน
ค่ะมันช่าง
นับตังค์มาชิมหน่อยครับ
ตามหาตัวพวกกุญแจรถตัวของอยู่นะ
ตั้งให้หนูเองกิน
เป็นยังไงพวกกุญแจรถเจ้าอะ เอ้าพวกกุญแจรถเจ้าของจำไม่ได้บาดนี่
ก็ไม่ได้กินแจ่ว
เอาก็มาอยู่นี่
อย่าลืมอย่าลืมเอาขึ้นรถเธอเมย์คนเลยนะ
เอาเราบ่เมื่อบ่แม่นบ่
ไปป่าไว้มาเหรอ
เอาแล้วว่าอะไรเราว่าอยู่เป็นเดือนแล้วว่า
ขนมอะไรเนี่ย
นาดี
อืม
อะไรกัน
อืม
อู้ไปแต่แซ่บเถอะเนาะ
กลับละ
แซ่บมันประเดะหนูบ่ ปลาข้าวของบ่นี่
เอ้ พี่ปานได้เพชรมาให้
ซาปานบ่
แม่นครับ
ซาปานมันเมื่อสัตว์แบด
เราไปเพชรมาให้เนี่ย เมื่อได้บ่ล่ะให้พี่โกไปส่งบ่
เดินทางปลอดภัยนะแม่
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้
ไม่มีปัญหาถ้ามีอะไรก็ถ้าถ้ามีอะไรก็ ขอความช่วยเหลือได้นะครับ
โอเค
ผมว่ามีแน่นอนปัญหา
ปัญหาวะ
ครับผม
ผมว่ามีปัญหาแต่ยังไม่ไปอ่ะ
สงสัยมีปัญหา
นั่นดินั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่แน่แน่มีปัญหาแล้ว มีปัญหาแล้ว
ปัญหาอีหลี
เออมีปัญหาแล้วบ้านนี่เป็นกุญแจรถเจ้าของบ่นั่นน่ะ
ไม่แม่นละมา
นั่น
พ่อเอามาเสียบมาสั่ง
ต้องใครมาใส่
เอ้าเจ้าคือขี่มาได้ซั่นน่ะ
กุญแจคอยอยู่
แม่นอยู่บ่ มันบ่แม่นมันอยู่แถวๆคุณบ่ มันบ่แม่นมันอยู่แถวๆคุณบ่
แล้วพวกเอามาเสียบ
มันบ่แม่นมันอยู่แถวๆคุณบ่
คอยเรางงอยู่บนนี้นะ
ผู้ใดล่ะไปเฮ็ดไป
เฮีย
ไล่ให้แล้วเอากินไปส่งก่อน มันไม่ชอบกุญแจเลย
คนที่สองคนที่สอง
เกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วเนาะกุญแจก็ไม่แม่นของค่อยอีก
ลายลายที่สองแล้วลายที่สองแล้ว
โดนแกล้งแล้วเนาะวันนี้นะเนาะ
reaction reaction
เมื่อกี้พี่ปานแช่งไปแล้วนะ
บอก
ใครใครทำขอให้ลูกเกิดลูกเป็นลิงเลย
อ้าว
เอารถคันนี้เพิ่งก็ได้กุญแจ รถคันนี้เพิ่งก็ได้กุญแจ
จักผู้ใดมาละมาขโมยอัน กุญแจรถข่อย
เอามาเสียบให้กับบ่แม่นอีกเด้ ขั้นอีกเด้ เจ๊คอย
นั่งถ่าตั้งโดนนะผมนั่งถ่าตั้งโดนนะนั่งถ่าทายนะ เผลอแป๊บเดียวรถเอ้ารถไปใส่วะ
รู้แล้วนะผู้อยู่เบื้องหลัง
โดนทุกคนน่ะ เหลืออีกสองคันน่ะเหลืออีกสองคันน่ะ เหลืออีกสองคัน
ไปจะปาดง ขอบคุณเต็น
เอาเอาเอาเฮ็ดยังไงน่ะ
เราจะนั่งนั่น